สวัสดีครับครับสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาแล้วครับนี่ครับ ยาลีนาปาร์คครับพี่น้อง นะครับพาชมบรรยากาศครับพี่น้อง ภายในยาลีนาปาร์คครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับสุดสวยเลยครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลยครับพี่น้อง ครับ เป็นไผ่ ครับ บรรยากาศดีที่พักดีมากเลยครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพาเดินชม ภายด้านในครับนี่ครับ มื้อนี้เปิดให้ บริการปกติครับพี่น้อง แต่ว่า พื้นที่ข้างใน ตรงเต็นท์ตรงอีหยังคือ ให้เฮาพักได้ตามสบายเลยครับพี่น้อง ด้านในยาลีนาปาร์คครับ ส่วนพื้นที่จัดงาน ตั้งเวทีจะอยู่ด้านหลังครับ อยู่ด้านหลังยาลีนาปาร์คครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ จะมีซุ้มอยู่ข้างหลัง ตรงนะครับ เดินไปจะมีซุ้ม ตอนทาง ผู้จัดเพิ่นให้เฮาพักได้ตามสะดวกตามสบายเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว พาไปชมด้านในครับนะครับ ผมเห็นแล้ว สวยมาก ได้สอบถามทางผู้จัดแล้ว เมื่อกี้นี่ก็ได้ยินข่าวๆมาว่า บัตรราคา 100 บาทครับพี่น้อง ดูพี่น้อง เดี๋ยวเดินพาชมสถานที่ครับ ที่พักผ่อนแบบว่าก็ถือว่าสุดยอดอะที่พักผ่อนก็ดีแฮงครับพี่น้อง โอ้พี่ เฮาเดินลัดมาครับ ตรงนี้เป็นทางเขา ทางเขาแบบว่าสถานที่ครับ โอ้พี่น้อง คักคักคัก ตรงกับคอนเซปต์เวทีของเฮาเลยครับพี่น้อง สุดยอดคักครับ สวยงามมากเลยครับ สวยงามมากครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับตัวที่เต้นอยู่บนเวทีของเรา ตัวนี้เลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ค่ะเดินไปชมด้านในต่อไปครับพี่น้องจะเป็น น่าจะเป็น สระน้ำเป็น สวนเป็นหยังเนี่ยครับคิดว่า ทางยาลีนาเปิดให้บริการปกติเนี่ย ร้านอาหารไทยอิตาเลียนอาหารอีสานครับกับห้องน้ำครับอยู่ฝั่งนี้ ครับ นี่ครับนี่เป็น ภายใน พักได้ลูกพักได้ปกติเขาบอกว่าพักได้เลย ทางสวนเปิดปกติแต่ว่าเขาให้เราพักได้ปกติเต็มที่
เปิด 11 โมงตามคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
กูรำคาญโฆษณามากวนไปวนมาอยู่พันละกูอยากเวนี่ กูอยากเม็กซิโกครับ
นี่ครับนี่ เอายางออมมานี่ครับจะเป็นข้างหลังตรงที่เฮายางออมมา ครับตามเต็นท์ตามหยังคือให้เฮาพักได้ปกติครับ ทางผู้จัดบอกมาแล้วครับ กะส่วนตรงสนามกะ เฮาบ่ทันได้ไปเบิ่งครับพี่น้อง แต่กะถ้าเฮาเดินจาก สถานที่ที่เฮาจอดรถ จากที่ที่เฮาจอดรถ ไปเวทีก็จะประมาณ100 เมตร100ถึง150 เมตรครับพี่น้องนี่ครับ สถานที่เฮาจอดรถบัส ได้ยินเสียงน้ำเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งต้องไปดู <laughs> เราต้อง มาชมนะครับพี่น้องจังสีหูนี่สระน้ำพุหรือเปล่าครับ โอ้โหนี่ครับ สระน้ำพุสะพานห้องน้ำครับพี่น้องพาไปดูครับ โอ้พี่น้องสวยงามมากครับ นี่ครับ พาไปดูตรงศาลาดีกว่าครับพี่น้อง ฟ้าสวยงามดี บรรยากาศดีสวยงามร่มเย็นเลยครับพี่น้อง เข้ามานี่เย็นผมย่างมากเหงื่อแตกปากปากผากนี่ ย่างเข้ามานี่ยังเย็นใจจ่อยครับ คำเตือนห้ามให้อาหารปลา มีปลานะครับเป็นสระน้ำพุครับ เก็บ นี่ สวยงามมากครับ เอาพาไปเบื้องด้านใน ลึกๆเข้าไปอีกผมสิลงบ่นี่พี่น้อง <laughs> เนี่ยเย็นครับห่มเย็นครับพี่น้อง เดินเข้ามาเจอมาเจอตรงนี้อีกครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคาเฟ่นะครับพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวอาจจะ บ่ให้ยาวปานใดนะครับพี่น้องพาชมบรรยากาศ ร้านกาแฟไม้ไผ่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามมากลมเย็นเลย ปาด ขึ้นไปด้านบนได้ สวยงาม
ปลาอยู่สาผมถามเพิ่นว่าเอาแหมาตึกเลยบ่
เขาบอกห้ามให้เขาบอกห้ามให้อาหารเนี่ยแหละแต่เขาไม่ได้บอกว่าห้ามตึกปลาเลยนะ
แม่นบ่
เอา
ว่าตึกได้
แต่ว่าพอบ่อยู่นำเด้อบ่รับผิดชอบ
เอาเบ็ดฝรั่งมาหาวเลย
นี่ ตรงนี้เย็นแห้ง ข้างในมีศาลา
เดี๋ยวนี้อยู่ข้างล่างกินกาแฟเพิ่น
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม